ให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย มันจะได้กลวงภายใน โล่งภายใน แล้วก็หลุดจากกายหยาบไปเลย หลุดจากกายหยาบ เหมือนไม่มีร่างกาย ดำดิ่งไปเรื่อยๆเลย ผ่านทุกสิ่ง ที่ผุดผ่ามาในกลาง ผุดผ่านมานะจ๊ะ อย่างง่ายๆอย่างสบายๆ เห็นดวงใสๆก็นิ่งไปในกลางดวงใสๆ คือดูไปเฉยๆนั่นแหละ ดูไปตรงกลาง ของดวงของภาพภายใน นิ่งไปเฉยๆนุ่มๆเดี๋ยวดวงนั้นจะขยาย กว้างออกไปรอบตัวเลย ถ้าเป็นองค์พระก็ในทำนองเดียวกัน สมมติเรายังเห็นองค์พระ ด้านท็อปวิวหรือด้านบนลงไปด้านล่าง ก็ดูไปเฉยๆก่อน พอถูกส่วนในองค์พระท่านก็จะขยาย ใจเราก็จะเคลื่อนเข้าไปในกลางองค์ท่าน จะไปอยู่ตรงฐานที่เจ็ดของท่าน ตรงกลาง ฐานที่เจ็ดของท่านก็จะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกับฐานที่เจ็ดของเรา แต่เป็นสภาวะที่ละเอียดกว่า บริสุทธิ์กว่า เนี่ยนิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง อย่างนุ่มๆเบาๆสบายๆ ถ้าเห็นตัวเองแล้วก็ดูไปจนกว่า ตัวของเราจะใส บริสุทธิ์ โดยที่ว่าตัวเราเองเนี่ย จะอยู่ในอริยบทสมาธิ เป็นกฤหัสถ์หรือว่าเป็นบรรพชิต หรือว่าเป็นนักบวช ดูช้าๆชัดๆ ต้องช้าๆชัดๆ ให้ชัดเอง ดูไปช้าๆนิ่งๆนะจ๊ะ ดูอย่างสบายๆช้าๆชัดๆเดี๋ยวชัดขึ้นมาเอง ที่ชัดอยู่แล้วก็จะเพิ่มความชัด ขึ้นเองทุกอย่างต้องเองหมดนะลูกนะ จะเองหมด เวลาเราทำเป็นแล้วเนี่ย ช้าๆชัดๆในการวางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ให้ใจใสๆ คือผ่องใส บริสุทธิ์ จนกระทั่งมันใส ใจกินเกลี้ยงใสๆ ซึ่งจะมาพร้อมกับความสุข ความสุขที่เราพึงพอใจ ที่เราชอบมากเลยอย่างนั้น ให้นิ่งๆนุ่มๆช้าๆชัดๆยิ่งช้ายิ่งนิ่งก็ยิ่งชัด และเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเร็วไปเอง ถ้าเรานิ่งๆนี่นะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเคลื่อนไปเร็วเอง ยิ่งใจหยุดใจนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่หยุดเลย ไม่ยั้งเลยเข้าไปข้างใน แต่ว่าจะชัดเจนแจ่มใส เนี่ยค่อยๆแตะใจไปนะลุงนะ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่าไปกดลูกในตาดูนะจ๊ะ ลืมไปเลยว่าเรามีลูกในตานะ ทิ้งไปเลย นิ่งนุ่มเบาสบาย ช้าช้า ชัดชัด ต้องเบาๆนะลุงนะ ต้องเบาๆต้องสบายสบาย นิ่งๆ ใจเย็นๆเหมือนแม่ไก่กกไข่อย่างนั้นแหละ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆ สบายสบาย ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะลูกนะให้สบายสบาย ยกชั้นให้ได้